ผู้หญิงนะถ้าคุณยิ่งชอบมากๆคุณอย่าไปแสดงความหื่น
อ๋อ
ห้ามแสดงความหื่นให้เขาเห็นเด็ดขาด
ฮะ อ๋อ
แม้ว่าเราจะหื่นก็ตาม
อ๋อ
เราต้องห้ามให้เขารู้สึกว่าโอ้โหนี่บ้ากามนี่หว่าเงี้ยไม่ใช่
นี่เป็นเคล็ดลับจากเสกโลโซเลยนะฮะนี่ลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งแล้วนะฮะ
อย่างน้อยก็99
เอ้ย หล่อ อย่าน้อมนำ ผมจะน้อมนำคำสั่งสอนของลูกพี่ไปใช้นอกจากจะเป็นศิลปินแล้วหลายคนในวงการบันเทิงก็มักจะมีธุรกิจ
ครับ
พี่เสกโลโซก็เป็นคนหนึ่งที่มีธุรกิจไม่ใช่ธุรกิจธรรมดานี่ระดับ holding เลย
โฮดิ้ง
โลโซโฮดิ้งมีหลายอย่างเลย
มีหลายอย่างครับประมาณ
ที่ผ่านมาลองมาไล่ดูว่า
ใช่
โลโซโฮดิ้งนี่ผ่านอะไรมาแล้วบ้าง
มีร้า
ร้าน
นโลโซ 22 ตอนแรกร้านสะดวกซื้อ
สะดวกซื้อ
น้ำดื่มโทรศัพท์มือถือ
ฮะเดี๋ยวทำสมือถือ
มีครับโทรศัพท์มือถือก็มีแล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลัง
ฮะ
แล้วก็มี ยาเสริมสมรรถภาพทางเพศชาย
ฮะ
เฮ้ยมีจริงๆ
ฮะฮะ
พวกนี้ไม่เหมาะ
อ่า
พอทำไปทำมาครีมก็เหมือนกัน มีขายครีมด้วยนะแต่ว่าคนอื่นเขาทำมาให้ครีมอย่างดีมากเลย
อ่า อ่า
แต่คนซื้อคงจะรู้สึก หน้าเจ้าของขนาดนี้กูว่ากูไม่ซื้อใช้ดีกว่า
ครีมยี่ห้อ
ครีมยี่ห้อตอนนั้นชื่อครีมโอไนซ์
อ๋อผมนึกว่าครีมโลโซคงจะดูฮาชอบก่อนแล้วก็มีอะไรฮะ
อนาคตอันใกล้นี้จะมีซิมการ์ด ซิมโทรศัพท์
ฮะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเลย
เป็นซิมรุ่นแบบใจสั่งมารุ่นเราและนายก็เป็นของผมผมเป็นเจ้าของด้วย
อ๋อโอเคกีตาร์ก็มี
กีตาร์ก็มีโอ้อย่างนั้นมีหมดไอ้อันเล็กๆน้อยๆมีหมดคือตอนนี้ผม มีความรู้สึกว่าที่ทำผ่านมานี่มันเยอะเกินไป
อ่า
แล้วก็ปัจจุบันนี้เราก็โฟกัสไปที่เหลือประมาณสัก 3-4 อันก็พอละ
อ่า
สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าต้องทำธุรกิจเนี่ยเพราะเนื่องจาก ปัจจุบันนี้ธุรกิจเพลงมันขายไม่ได้แล้วมันไม่มีคนซื้อแล้วนะครับมันมีคนก็ไปดู
ครับ อืม
YouTube สามารถดูได้หมดเลย
อืม
นะครับ
ทีนี้เนี่ยบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์มากมายของโลโซโฮลดิ้งเนี่ยวันนี้ผมมีมานำเสนอลูกพี่
โอเค
เผื่อลูกพี่อยากจะรับผลิตภัณฑ์ใหม่
ได้ครับ
ผมบอกเลยว่าถ้าจะขายอะไรสักอย่างในโลโซโฮลดิ้งเนี่ยพี่ควรขายข้าวสาร
ข้าวสาร
ปะหน้าถุงเลยข้าวสารเสก
ไม่เลวไม่เลว
โอเค
ไม่เลวนะเนี่ย
อิ่มท้องแบบมีสิริมงคลข้าวสารเสก ดีเลยดีเลยดีเลยหรือไม่ก็อ่ะขายน้ำยาเช็ดกระจก
ชื่อว่า
ฝนตกที่หน้าต่าง โอเคอะไรอย่างนี้หรืออาจจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอาจจะเป็นนมดื่มนมไม่ถูกวิธีดื่มดีๆ14อีกครั้งอะไรอย่างนี้ดี ผลิตภัณฑ์สุดท้ายครับผมบอกเลยว่า best seller แน่นอน เน้นขายในหมู่ผู้ชายด้วยกัน ถุงยางอนามัยเราและนาย
เฮ้ย อันนี้ขายให้เกย์ใช่ไหม
หากคุณเป็นชายรักชายเราและนายสักกล่องสิครับ
<laughs>
ขอให้ลูกพี่ รับไว้พิจารณาด้วย มาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยภาคภูมิใจเหลือเกินครับ ที่เรามีนักร้องในตำนาน
ครับ
King of Rock and Roll ที่ชื่อว่าเสกโลโซ
อุ้ย ขอบคุณมากครับ
นี่ 20 กว่าปีแล้ว เสกโลโซก็ยังคงเป็นเสกโลโซ
22 ปีแล้ว ใช่ครับ
แข็งแรง ผลิตงานเพลงดีๆ แล้วก็ทุกเพลงเราคุ้นหู แล้วก็อบอุ่นใจสนุกสนานทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงของพี่เสกใช้โอกาสตรงนี้บอกอะไรกับประเทศไทยหน่อยสิครับ
ผมมีความรู้สึก มีความสุขเสมอที่ได้มาเจอทุกคนที่นี่นะครับแล้วก็คนทางบ้านที่ดูอยู่เนี่ยเรื่องราวชีวิตผมมีเหตุการณ์ที่แบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนี่ยบ่อยมาก
ครับ ผ่านดีและร้ายมาทุกรูปแบบ
ใช่แล้วผมก็ต้องบอกตัวเองเสมอว่า อาชีพของผมคือเป็นนักร้อง
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ จะให้ความสุขของประชาชนคนไทยเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเราเองก็รู้สึกขอบคุณ แล้วก็รู้สึกรักทุกคนมากรักทุกคนในที่นี้คือผมรักทุกคนจริงๆนะ
ครับ
ผมมีความรักให้คนให้สัตว์ ให้ประเทศนี้ให้โลกนี้เป็นอย่างมาก
ครับ
แล้วก็มีความคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ มีความคิดที่เป็น positive
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่แล้วก็ที่บ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ นี่แหละครับ King of Rock and Roll แห่งสยามประเทศเสกโลโซ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ